คอเออเคอ ชอเออเชอ มอเออเมอ นี่คือตัวอักษรและสระเบื้องต้นที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ตัวแรกคือคอควาย ซึ่งจะแทนด้วยจุดที่ หนึ่ง สาม และ หก ถ้าเราลองสลับจุดเป็น สาม สี่ และ หก ก็จะเป็นตัวชอช้าง ต่อไปถ้าเป็นจุดที่ หนึ่ง สาม สี่ จะได้มอม้า ถ้าเปลี่ยนเป็นจุดที่ หนึ่ง สี่ หก จะเป็นสระเออ สำหรับคนสายตาปกติการเขียนสระเออ จะใช้สระเอ อยู่ด้านหน้า และมีออ่างอยู่ด้านหลังของตัวอักษรต่างๆ แต่สำหรับเบรลล์เราใช้เพียงรูปสระเออโดยตรงค่ะ ทีนี้เรามาลองผสมคำกันดูนะคะ เริ่มจากมอม้า หนึ่ง สาม สี่ บวกกับสระเออ หนึ่ง สี่ หก มอเออเมอ ถ้าย้ายจุด สี่ ลงมาเป็นจุดที่ หก จะกลายเป็นคอควาย กับสระเออ อ่านว่าเคอ ชอช้าง สาม สี่ หก กับสระเออ อ่านว่าเชอ ถ้าเติมวรรณยุกต์ไม้เอก ซึ่งจะเป็นจุด สาม และ ห้า แล้วลองมาผสมคำกันนะคะ มอ เออ เมอ ใส่ไม้เอกก็จะอ่านว่าเมอ ต่อไป ชอช้างสระเออ ไม้เอกก็จะอ่านว่าเชอ ถ้าเป็นคอควาย สระเออ ไม้เอกก็จะเป็นเคอ ขึ้นอยู่กับพยัญชนะ ถ้าเปลี่ยนวรรณยุกต์เป็นไม้โท สอง ห้า หก ก็จะอ่านว่าเคอ เพียงแค่ สาม จุดที่สลับตำแหน่งกันก็สามารถสร้างตัวอักษรและสระได้ เห็นไหมคะ อักษรเบรลล์ง่ายง่าย เรียนได้ทุกคน ขอบคุณค่ะ